ส่งข้าวครับ
เอาละ นานยังวะ
ร้านทำช้าพี่คิวเยอะ
อะไรเนี่ยอ่ะแล้วไหนเล่ากูอะ
70ครับ เราซื้อไม่ได้ครับพี่
เป็นไรซื้อไม่ได้
วันนี้วันเข้าพรรษาพี่
เอาลุงไม่โทรบอกอ่ะ
จริงๆมาซื้อไม่ได้อยู่แล้วพี่เพราะว่าปกติไรเดอร์มันห้ามซื้ออยู่แล้วครับ
เอากูพิมพ์ข้อความเขาไปบอกแล้วอ่ะ
ผมขอลบรถมันนะครับ มันห้ามปกติไรเดอร์มันห้ามซื้ออยู่แล้วครับพี่ตามกฎถ้าเกิดซื้อผมจะซวย
ซวยยังไงวะ
เพราะว่าถ้าเกิดซื้อผม มันจะมีปัญหาต่ออาชีพผม
มีปัญหาอะไรกูสั่งให้มึงซื้อมาก็ไปซื้อมาก็จบแล้วไอ้เหี้ยมึงมาข้ออ้าง ไอ้เหี้ยร้านใหญ่น้อยตรงเนี้ยไอ้สัตว์เขาขายตลอด24 ชั่วโมงไม่เห็นเป็นเหี้ยเลยมึงไม่ซื้อมากูได้ไปให้คนเด็กไปซื้อไอ้สัตว์กูรอทั้งวันเลยเนี่ย
โอ้ขอโทษด้วยพี่มันซื้อไม่ได้จริง
ไอ้เหี้ยมึงอะไร ขอโทษขอโทษไอ้สัตว์กูได้แดกไหมฮะ
มันซื้อไม่ได้ครับพี่เพราะว่า ปกติแล้วไรเดอร์อ่ะมันห้ามซื้อของมึนเมา
จะห้ามเหี้ยอะไรนักหนาฮะจะห้ามเหี้ยนักหนา
แล้วพี่ตบผมไหมเนี่ย
ฮะมึงจะห้ามเหี้ยนักหนากูถามจริงเด้
แล้วตบผมทำไม
มึงไปซื้อให้กูเดี๋ยวนี้เลยไอ้เหี้ย ไป ไอ้สัสไรเดอร์ก็เท่ากับขี้ข้ากูเนี่ยแหละ
แล้วมันเกี่ยว
กูมีตังค์จ่ายไอ้เหี้ย
ผมรู้ว่าพี่มีตังค์แต่พี่มาตบผมทำไม
อ้าวทำไมอ่ะทำไมกูจะตกไม่ได้
อ่ะงั้นพี่เอามา70เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวผมรีบไป
ไอ้สัสไปซื้อเหล้ามาก่อน
มันซื้อไม่ได้พี่มันมีผลต่ออาชีพผมมันซื้อไม่ได้เหล้าเบียร์บุหรี่ผมซื้อไม่ได้
ทำไมซื้อไม่ได้ ไม่สตินที่อะไรซื้อไม่ได้
พี่ก็โทรไปคุยกับทางไรเดอร์เองสิว่ามันทำไมมันซื้อไม่ได้อะ
ก็กูฝากให้มึงซื้อเอาไปซื้อ
เอาไว้ก็ว่าถ้ามันซื้อได้ผมก็ซื้อมาให้พี่แล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเอาง่ายๆว่ามึงออกไปซื้อกูเดี๋ยวนี้เลย
อ้าว
มึงอย่ามาเรื่องเยอะเลย
ผมไม่ใช่คนรับใช้พี่นะที่ต้องมาซื้ออะ
ไอ้มึงเก็บเงินกูไหม
เอาผมเก็บเงินค่านี่ไงครับค่าข้าวไงครับ
ฮะเออมึงก็ไปซื้อมา ไอ้สัสกูกดสั่งเนี่ยมึงก็แดกกับเงินกูไปเนี่ย
อ้าวมันเป็นเงินค่าข้าวพี่อยู่แล้ว
ทำไม
ฮะ พี่อะทำไม
แล้วมึงมองหน้าพี่อะไรฮะ
อ่ะพี่อะทำไมอะ
มึงเกิดอะไรขึ้นฮะ
แล้วตบผมทำไม
ทำไมมึงต้องการอะไรไอ้สัส
อะไอ้เหี้ยตบมาสองทีนะ
ไปซื้อเหล้ามาไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่ซื้อ กูไม่ซื้อ
เป็นเหี้ยไม่ซื้อฮะมึงไม่ซื้อเหรอ
เหี้ยไม่ต้องแดก แม่ เก่งจังเลย เก่งจังเลยนะมึงอ่ะ ไอ้ยิ่งใหญ่มากมั้ง ไอ้เหี้ยแจ้งตำรวจจับมึงดีไหมเนี่ย ไรเดอร์เขาซื้อไม่ได้เหล้าเบียร์บุหรี่ ขยันขยอจะให้ซื้อมึงไม่ซื้อเองวะถ้ามึงรู้จักอ่ะฮะ ไอ้เหี้ยแล้วมาแดกเหี้ยมันเข้าพรรษาไอ้สัส ปล่อยแม่งไว้อย่างเงี้ย